ก็เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ปักขอบเขตของแปลงที่แปดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็นี่คือสายกั้นเขตนะครับ ที่จะเห็นขอบเขตได้อย่างชัดเจนนะครับ วันนี้พอกั้นขอบเขตชัดเจนแล้วบอกเลยว่าแปลงนี้ดูใหญ่มากนะครับ เพราะด้วยความลึกก็ห้าสิบเมตรเนี่ย ลึกลงไปด้านหลังเลยเห็นไหมครับ นู่นในจุดธงสีเหลืองนั่นเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ครับ ตรงนั้นเลยครับ ธงสีเหลืองด้านหลัง นี่แนวกั้นเขตนะครับ คือถ้าดูเผินๆเนี่ยแปลงจะไม่กว้างเท่าไหร่ แต่พอเราใช้สายกั้นเขตปุ๊บเนี่ย เห็นขอบเขตชัดเจนจะรู้ได้เลยว่าโอ้แปลงนี้จริงๆใหญ่มากนะครับ พื้นที่ขนาดหนึ่งไร่เนี่ย ก็พอเหมาะพอดีสำหรับทำโกดังบ้านบ้านสวนเกษตรครับ หรือแม้จะทำอะไรก็ได้ที่ท่านต้องการนะครับ แปลงนี้ครับถือว่าเหมาะ อ่านี่ครับหน้ากว้าง สามสิบสอง เมตร จากธงสีเขียวนี่ไปจนถึงธงสีเขียวด้านนู้นที่มีรถจอดอยู่นะครับ เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ความลึกครับไปจนถึงสีเหลืองด้านหลัง ก็แปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่แปดเหลือแปลงเดียวแปลงสุดท้ายแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับรีบโทรมาด่วนเลยนะครับ แปลงนี้ครับ เหมาะมากครับ แปลงที่แปดเลขแปดนี่ถือเป็นเลขมงคลของคนจีนเลยนะครับ เป็นแปลงที่ เอ่อสวยมากๆครับ แล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็นทุ่งนา ก็บรรยากาศดีครับ จากตรงนี้มองไปก็จะเห็นนู่นนะครับ ถนนคลองแปดรถวิ่งอยู่เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ เหลือแปลงเดียวแปลงสุดท้าย แล้วก็ด้วยข้อเสนอพิเศษนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ ข้อเสนอพิเศษครับ วันนี้ดาวเพียงแค่ ห้าหมื่นนะครับ เงิน ห้าหมื่น ของท่านท่านเป็นเจ้าของแปลงนี้ได้ทันทีเลยนะครับ วาง ห้าหมื่น ผ่อน ห้า ปี เป็นเจ้าของแปลงนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ